เสร็จแล้วต้องลบเด็ เพราะว่ามีเสียงเพลง จะได้คนติดตามเพิ่ม กินวะ ไม่กินใช่ไหม
กิน
ขนาดไม่อยากกินอันนี้อ่ะกินจนจะหมดแล้ว
แข็งอ่ะ
สวัสดีครับ ต้นมิ่งสิริธรรม ตอนนี้ก็อยู่ที่ เมืองสุรินทร์ครับ ตลาดเมืองใหม่สุรินทร์
มีเยอะแยะมากมายชุดชาตรี100 เดียวค่ะพี่เหมาหมดเลยค่ะ เหมาหมดเลย
คุณครูพลอยคะสงสัยลูกค้าคนเมื่อกี้ที่ซื้อกระเป๋าไปเขาคงตังค์เยอะเนาะ
ค่ะ
5 ใบยังไม่พอสงสัยต้องมาเหมา
ไม่ได้วิ่งงานครับหยุดงานครับไม่มีงาน
คออย่างเดียวเลยเขาจะร้อยมาเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะเป็นพวงมาลัยกระเป๋าสตางค์นะคะ ใส่กันให้หนำใจเลย
อันนี้หมดแล้วอ่ะขอกินนี้นะ
ช่วงนี้นาทีทองนะคะสินค้าที่
โอเคเอาไปกินเลย
กิจกรรมตรงนี้เป็นสินค้าราคาพิเศษถึงแม้ท่านจะเดินไปซื้อที่ร้านท่านจะได้ราคา
ทำไมแก้วนี้มันเปรี้ยวๆอ่ะ
แต่ถ้าท่านซื้อตรงนี้นะคะก็จะได้ในราคาพิเศษมากถึงมากที่สุดยังไม่พอนะคะเพียงท่านมีการจับจ่ายซื้อสินค้าใดๆก็ตามในตลาดนะคะท่านจะได้รับของสมนาคุณจากทางตลาดคนละ1ชิ้น
มันปันกันเหรอวะ
ท่านซื้อ4ชิ้น
หมดแล้ว
มารับเลยนะคะวันนี้แจกแจกแจกค่ะจากเจ้าของตลาดขอบคุณเฮียเกรียงศักดิ์เป็นอย่างสูงนะคะ
ขอกินด้วยวะ เอาฝั่งนี้ มันกัดไม่ได้ เอาตรงนี้ อือหือ
อืม
อ้วกขัง
ไม่อร่อยเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ มันแข็งอ่ะ
สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับนะคะ ลูกค้าที่กำลังเดินจับจ่ายซื้อสินค้าณตลาดเมืองใหม่ by IQ นะคะ วันนี้นะคะทางตลาดของเราได้จัดรายการมอบของสมนาคุณพิเศษให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เพียงท่านมีการจับจ่ายซื้อสินค้าใด ๆก็ตามนะคะทางเราพร้อมที่จะมอบทันทีเลยนะคะ
ปลาแหยมก้อนหินวะ
เป็นของสมนาคุณหลากหลายสไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเอาตอนนี้เหลือแต่เสื้อแล้วนะคะ กระเป๋าหมดแล้วนะคะ เชิญเลยนะคะ เลือกซื้อสินค้าใด ๆ ก็ตามนะคะ โซนของเราก็จะแบ่งเป็น2โซนใหญ่ ๆ ด้วยกันนะคะ เป็นโซนอาหารนะคะ แล้วก็เป็นโซนเสื้อผ้าแฟชั่น gift shop ต่างๆนะคะ ท่านจับจ่ายซื้ออาหารเย็นแล้วก็แวะมาทางด้านทิศตะวันออกกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้ารอคุณอยู่นะคะ รอคุณอยู่ในสินค้าราคาพิเศษพิเศษนะคะเลือกดูได้เลยนะคะ ตอนนี้สินค้าราคาพิเศษที่มาร่วมจัดรายการมีเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนเข็มขัด
อะไรนะ อยากได้ก็ไม่ซื้อให้
กางเกงทำงานเสื้อ ชุดราตรีนะคะ ปกติชุดราตรีขายอยู่ที่250 บาทนะคะ วันนี้ขายเพียง
23
100 บาทนะคะ
23 เดี๋ยวซื้อให้
ชุดว่ายน้ำก็มาร่วมรายการด้วยเช่นกันนะคะ เท่าไหร่ดีคิดไม่ออกนะคะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะไปต่อร้าน <coughs>
แล้วก็เสื้อยืดนะคะ เสื้อยืด ตัวละ 20 บาทนะคะ 20 บาทเพียงท่านซื้อ
ไปต่อร้านสเต็กครับ
5 ตัวนะคะก็จะแถมทันที
อยากกินสเต็ก
1 ตัวนะคะแถมกันไปเลยอีก 1 ตัว เกินคุ้มเลยนะคะ และก็มีเข็มขัดด้วยนะคะ
บรรยากาศครับก็
นะคะ
คนก็เยอะอยู่ครับ เมาเหรอครับ ไม่เมาครับ ไม่ได้กินเลย <coughs> หมดยัง เราต้องเก็บไปทิ้งเองใช่ไหม นี่ครับภารโรงครับแผนกเก็บขยะ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน บรรยากาศครับ นั่งชิวๆ สวัสดีครับเพื่อนเบียร์ อันนี้ คนระยำ สุรินทร์ น่าจะอยู่สุรินทร์1คืนครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ ตอนนี้มีโต๊ะแล้วนะคะ
ไม่ได้กลับครับ เพราะว่าค่ำแล้ว
ขอบคุณค่ะ โอ้โห สินค้ามาเพิ่มอีกแล้วนะคะ
ไม่มีคนเลย ผมมานั่งตรงที่ไม่มีคนครับ
กระเป๋าอะไรเนาะ เป็นเหมือนคล้ายๆกระเป๋าแฮนด์ นะคะเป็นกระเป๋า
มันมีร้านเบียร์ตรงนู้น
มีร้านเบียร์
มีร้านเบียร์เบียร์สดอะ
ร้านเบียร์สด
น่าจะยังไม่ได้เลยนะคะ
แต่ไม่กินวันนี้ วันนี้ไม่มีอารมณ์กินครับ
วันนี้กินน้ำส้มปั่น
วันนี้กินน้ำส้มปั่นครับ นี่
สตางค์นะคะเป็นกระเป๋าสตางค์ขนาดยาวนะคะ
หมดแล้วนะ
นะคะเหลือใบละ30 บาทนะคะ30 บาท
เสียงอะไรวะ โอ้ย ตกใจหมดเลยครับ อะไรวะ <chuckles>
ขาย80 บาทแต่บางที่ขายอยู่199 บาทนะคะดิฉันเคยซื้อนะคะวันนี้30 บาทนะคะ30 บาท
กินนมบ่เสียมื้อนี้ กินน้ำส้มปั่นครับ นี่
ไปกินเหล้าปั่น
หวอกี่บาทครับ หวอตัวละหมื่นครับ สวัสดีครับผมMS หรือเปล่า <chuckles>
รู้แล้วถ้าไม่มีเงินใช้ใช่ไหมคะก็จะไปถอดวอลไปขาย
เลอะเทอะ
ขายครึ่งราคานะคะทุกคน
เลอะเทอะแล้ว เขามีแต่ขายเพิ่มราคา อยากเป็นแอดมินครับ ผม ช่วยไปคอมเมนต์ในคลิปหน่อยครับ ในคลิปที่ผมลงล่าสุดนะครับ วัยรุ่นใจมันรักเนาะ เดี๋ยวผมจะไปตั้งเป็นแอดมินครับ แต่ต้องไปคอมเมนต์ในคลิปก่อน
100 บาทแถมอีก1ตัวนะคะ
สวัสดีครับ ปทุมรัฐปานดี
คิดออกแล้ว
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ เอ้า เสียงหยังเหลือสู เสียงอะไรก็ไม่รู้ครับ เหมือนเสียงจรวด โอ้ย ฝั่งนู้นคึกคืนเลยครับ สวัสดีครับ รถเก่าคอกซิ่ง คนไม่ค่อยเยอะครับวันนี้
แล้วฝั่งนู้นฝั่งกลางอ่ะ
สวัสดีครับสายทาน FC ลานเบียร์เปล่าเสีย ลานเบียร์อยู่ข้างหน้าครับ น่าจะใช่ไหม ลานเบียร์อยู่ข้างหน้าบ่
30 บาทนะคะ ถูกกว่านี้ก็
ลานเบียร์อยู่ข้างหน้าครับ สวัสดีครับ สุพรรษาดีสวัสดิ์
30 บาท
<coughs> ลานเบียร์อยู่ข้างหน้าครับพี่ปู แต่วันนี้
หน้าตาแล้วไม่ค่อยสดชื่นกันเลยนะ
ไม่ค่อยหิวเบียร์เท่าไหร่ครับ
ก็ งวดหน้ายังมีนะคะอย่าเสียใจไปเลย
ห่วย คือจังว่าฟ้าผ่าเปรี้ยงๆเลย ที่ไหน ตลาดเมืองใหม่ครับ สุรินทร์ครับ คอมเมนต์แล้วครับ คลิปแมคโครครับ จัดไปครับ เดี๋ยวผมจะไปตั้งให้ครับ แต่ตอนนี้โทรศัพท์ผมเน็ตหมด ตอนนี้ไลฟ์สดกับเครื่องแฟนครับ เอารถกระบะมาครับผม ขี่กระบะมาครับ ไปวัดหลวงปู่สวงมาครับ
ปกติราคา 80 บาท วันนี้ไม่ขายขายแค่
เอามากินด้วย
30 บาทสำหรับคนไม่ถูกหวย
กินด้วย <chuckles>
เพราะว่าคนขายถูกหวย
เฮ้ยพอแล้ว ดู หมดไม่มีน้ำแล้วครับ
ทำบุญร่วมกัน
บ่แม่นงานครับ
กระเป๋าเงิน
มันเป็นตลาดไหมครับ ตลาดเมืองใหม่
เตชั่น
สวัสดีครับโมหมี่ขาว
จากราคาต้นทุน 80 บาท เราไม่ขายขายแค่ 30 บาท เพื่อทำบุญต่อ
ไม่ใช่ครับ จอบสายชิวน่าจะอยู่บุรีรัมย์ครับ อันนี้อยู่สุรินทร์เย้ยแยงวะ
ของเขาด้วยนั่นน่ะ
ฮะ
ของตัวเองกินหมดแล้วไหม อร่อยดีเลยนะตอนนั้น
โอ้ยเย็นแขว <coughs> มากับแฟนสองคนครับ <coughs> นี่ครับคนเลี้ยง สวัสดีครับเอิร์ธพลังธรรมชาติครับ สวัสดีครับผม
ว่ายน้ำนะคะชุดว่ายน้ำช่วงนี้จะ summer แล้วนะคะ ดีกว่า
กินอย่างเดียวครับ เนี่ยฝีมือเขาทั้งหมดเลย
มั่ว
หมดเกลี้ยงเลยครับ
จากค่ะ
หมูสะเต๊ะของเธอไก่ก็สองชิ้นของเธอ
<chuckles> มั่วครับ มั่วชอบใส่ร้ายผมเลย ว่าผมกินเยอะ
3 ชิ้น 100 บาทนะคะ
เยอะก็ยอมรับ
ถ้าเป็นตัวนะคะ ตัวละ 50 บาทนะคะวันนี้วันเดียวนะคะสำหรับ
ต้องการพอ
ไปยัง
ว่ายน้ำนะคะชุดว่ายน้ำเป็น
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ย เพราะว่าเขากินสเต็กไม่ได้ละ
นะคะสนใจแบบไหนใส่ไปเลยนะคะ
กินคนเดียวได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้องสนใจโลกนะคะ อยากใส่ใส่ไปเลยเว้าหน้าเว้าหลังก็ใส่ไปนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับคิดถึงหมูจัง
อยากใส่ อยากใส่เสื้อเว้าหน้าเว้าหลัง
นะคะเราก็จะเสียดายว่าทำไมเราไม่ยอม
อะไรนะ
อยากใส่เสื้อเว้าหน้าเว้าหลัง
<coughs> ไปใส่ตัว
ใส่ได้นะคะ
เห็นไหมแม่ค้า
สวัสดีครับ บอลนอนน้อย แต่นอนนะ
100 บาทนะคะ ถ้าเป็นตัวนะคะตัวละ 50 บาทนะคะใครสนใจมาเลือกซื้อเลือกดูกันได้เลยนะคะ เชิญ
เพลงอะไรวะเนี่ย บักแตงโม
ทุกท่านนะคะวันนี้
บักแตงโมครับ
จัดรายการ
ไปแลนด์
นะคะนาทีทอง ต้อนรับคุณลูกค้า
มื้ออื่
นะคะ
นเดี๋ยวสิ ถ่ายคลิปอยู่แถวนี้แหละครับ มีเห็นรถงามๆมื้อนี้จักเขาไปเทหม้องใด
เหลือบาน
เห็นแต่เขาขี่เข้าบ่อครับ
มาเลือกซื้อเลือก
มื้ออื่นเลยว่าสิมาจอบหาฉายหนังอยู่แถวนี้ล่ะ รอชมรถสวยๆครับ เมื่อเย็นเห็นอยู่แต่ไม่ได้ตามเข้าไปที่บ่อครับ สวัสดีครับ หนาวซิ่งแถบอีสาน ฉันได้ชมได้ดมเจ้า ขอกินด้วย เดี๋ยว อยู่บ้านเครียดครับ ก็เลยออกมา ไปวัดหลวงปู่สวงมาครับ ไปทำบุญนิดหน่อยพอ
ซื้อดาวไปติดเพดานห้องไหมตอนกลางคืนก็จะได้มองเห็นดาว
วันนี้มีแต่ราคาดีที่ราคา
ดาวอะไร
ดาวเรืองแสง
ถูกของดีราคาถูกคนขายก็หน้าตาดีดีตั้งแต่หัวจรดเท้า
อุ้ย เสียงอะไรวะ สวัสดีครับพี่ฟุกคนเอ้ยพี่ฟุกสายหลอน
ไม่ใช่คนขายราคาถูก คนขาย
อ๋อเปลี่ยนชื่อแล้ว
แต่สินค้าราคา
สู้ๆเสียชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับขอบคุณครับ
ก็ให้ลุ้น
ก่อนเรากลับ
งานก็ไม่ค่อยมีครับแม่ก็บ่นครับ
นะครับ
ก่อนเรากลับเราก็พา FC เดินชมตลาดแล้วก็ออกไปเลย
ซื้อด้วยราคา
เนาะ เดินชมผู้สาวในตลาดเนาะ
ถูกใจนะครับ
ใช่ผู้บ่าวก็เยอะเขาจะเดินชมผู้บ่าว
<laughs>
หน้าตาก็พอๆกัน
เดี๋ยวก่อนจะกลับเดี๋ยวจะพาเดินชมสักรอบหนึ่งครับ
มีแต่ของดีเกินครึ่งนะครับขายถูกเกินครึ่ง
บักแตงโม
ราคาต้นทุน 100 ขาย
นี่บัก
เดี๋ยวพาชมบักแตงโมครับ
แค่ 30 บาท
นี่ไง นี่ไง
ไหน <chuckles> ไม่
จะกินยัง
<coughs> ไปคอมเมนต์คลิปล่าสุดผมก็ได้ครับ พี่ฟุกสายหลอนครับคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะตั้งนะ
น่ารัก
ว่าผม เห็นเขาตั้งกับนี่แหละ
กลับบ้านก่อน
แต่เวลาไปคอมเมนต์
เอาเลขเข้ามานะครับเลขเข้ามาตุ้มหูต่างหูนะครับ
แล้วมันจะตั้งได้ครับ
ของกินของใช้ที่ตลาดเมืองใหม่
อิ่มแล้วนะ
สวัสดีครับ
วางเลขบัญชี
รถไถนาซิ่ง
โทรศัพท์มือถือ
ตลาดอะไรครับตลาดเมืองใหม่สุรินทร์ครับผม
เปลี่ยนหน้าใหม่ได้นะครับ
เอาไปทิ้งก่อนนะ
ทำอะไร
ล้างมือ
มันเหนียวด้วยล่ะ
ไม่เหนียว
เหนียว
เออเอาไปทิ้งก่อนนะ
สวัสดีครับสิทธิพงษ์ ทองหอมทีวีเอาไปทิ้งไป
เออใช่นะกินแล้วก็ใช้
เอาพาโลงเนาะ ไปดูสาวๆพี่เดี๋ยวพาไปครับเดี๋ยวพาไปใจเย็นๆ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วครับ จะไปวิ่งกับโทหนึ่งไหมครับ ก็ น่าจะไปเล่นเฉยๆครับไม่น่าจะได้ไปวิ่งครับ มีเหตุผลหลายอย่างครับมันค่อนข้างอธิบายยากนิดนึงครับ <coughs> โอ้สวยครับติดไฟ มันตายหรือยังเนี่ยต้นไม้อะ
ชุดว่ายน้ำโปรโมชั่นเท่าไหร่นะ
ปะเราจะไปยัง
สวยๆอ่ะ
เหลือตังค์อยู่ ที่เห็นนั่นแหละก็เหลืออยู่ใบเดียวนั่นแหละ
สวย
เดี๋ยวจะลองไปหาอีกสักหน่อยครับ ว่าจะไปวิ่งกับใคร ก็มีทีมงานเรียกไปอยู่ครับอยู่ แถวแถวบ้านกรวดนี่แหละครับ
มีกระโปรง
น่าจะไปเซิร์ฟดูชอวัชระครับ น่าจะเอาขากล้องมาเนาะ
ใครบอกว่าไม่ต้องเอามาหรอก ดาวอ่ะ
เอาไหมล่ะ
ใครจะติดให้อ่ะเราขึ้นไปติดได้ไหมล่ะ เห็นบนผนังอ่ะ จะเอาเท่าไหร่อะลูก ฉันด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูรอบๆตลาดครับ เมื่อวานมีมาป่วนหนึ่งคนครับ
แจกค่ะ ของสัมมนาคุณจากเฮียเกียงศักดิ์นะคะ เจ้าของตลาดนะคะ
ตกใจเบิด
ขอบคุณลูกค้าค่ะ จัดไปนะคะ โปรนาทีทองขอบ
ซื้อของมาฝากแหน่เสี่ยหมูอยู่นครพนม โอ้ไกลแต่น้อครับ
ให้เจ้าหนี้หรือเปล่า เอ๊ะมาตั้งสองตัว เขาวิ่งตรงใหญ่เลยนะ
อืมไป
นะคะเสียงประชาสัมพันธ์ด้านนี้เป็นสินค้านาทีทองจากพ่อค้าแม่ค้า
คืออะไรเย็นแล้ว
สเต็ก
กายมันยังนี่
ขยันมาปั่นกันจริงๆเลย โอ้ มีอยู่คนเดียวเหรอครับ
วันนี้หวยออกอะไรนะเธอ
เจอ งวดนี้หวยออกอะไรวะ
64กับอะไรนะ
8228
เออเห็นไหมเขาบอกในคลิปว่างวดนี้มันต้องมี2
ใคร
เขา
บอกตอนไหน
บอกตอนในคลิป
เจอ FC ถล่มไปเยอะอยู่ครับ คนที่มาป่วนเมื่อวาน นี่รถเราอยู่ทางไหน ไปเล่นให้ดูอะ ทำไม